สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเลยาชาแนล ชะนีมีช่องสาระแนยืนหนึ่งคนฮักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนพี่น้อง วันนี้มาในหัวข้อเรื่องอะไร ยังไม่ค่ำเลย ยังไม่ค่ำเลย หัวข้ออะไรนะ อยากเป็น somebody เหรอ อยากเป็น somebody somebody ดีแปลว่าหยัง แปลว่าผู้ลางคน แปลว่าผู้ลางคนนี่คือการแปลตรงตัว แต่ถ้าแปลแบบว่าให้มันสละสลวยก็บอกว่า อยากเป็นคนสำคัญ อยากเป็นคนของใจ อยากให้ใส่ใจได้ จะใส่ใจให้นะจ๊ะสาว ฉันดื่มออกหน้าจอนี่ก็จะว่าฉันหยาบอีกป่ะเนี่ย ขออนุญาต กินเบียร์เมาๆนี่เว้าพื้นคนดีๆ ตัว ไม่อยากสิเว้าเว้ย อยากเป็น somebody ว่าติ อยากเป็นคนที่บุคคลใส่ใจเนาะ พูดเรื่องกรณีหมอลำที่มาต่างประเทศนะเนาะ เออ หมอลำที่มาต่างประเทศนะเนาะ หมอลำชายหมอลำสาวอะไรก็ว่าไป อันคลิปแรกก็บอกว่า อ๋อ ไม่ต้องไปคลิปแรกก่อน มาคลิปล่าสุดก่อน มาคลิปล่าสุดที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ ก็คือพออีพีนี่เป็นคนออก support ให้เพื่อให้ผัวตามมา ไม่ผิดค่ะ ไม่ผิด ตอนแรกก็บอกมาเซอร์ไพรส์ มันถามว่าผิดบ่ ผิดบ่ ผิดหรือไม่ผิด มันไม่ผิด มันผิดคือตอแหล ตอแหลใส่ใคร ตอแหลใส่ FC you เองนั่นแหละจ้า ไม่ใช่พวกฉันหรอกจ้า เพราะพวกฉันรู้อยู่แล้ว พวกฉันเป็นผู้ตรัสรู้ <laughs> เออ พวกฉันน่ะรู้อยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะ ยกเว้นพวกเธอกันเอง คนที่แบบว่าเชื่อเหลือเกินว่า เออ เขาจะไปเซอร์ไพรส์กัน โอ้ คิดถึงมากไปเซอร์ไพรส์ ขอวีซ่าไม่ใช่ ขอวีซ่าไม่ใช่ 1 วันได้ค่ะสาว ขอวีซ่าท่องเที่ยวนะ วีซ่าท่องเที่ยวอย่างน้อยๆ 3 วัน เมื่ออดีตนะ ย้อนอดีตเมื่อสมัยวัยก่อนพระพุทธ ก่อนคริสตกาลเนาะ สมัยก่อนคริสตกาล การยื่นวีซ่าท่องเที่ยวเยี่ยมเยือนน่ะ ส่งวันนี้ ส่งวันจันทร์ รับพาสปอร์ตคืนวันพุธ แต่หลังจากนั้นมามันอาจสิเริ่มหลายขึ้น เริ่มช้าขึ้น อาจสิเป็น 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วแต่เนาะค่ะ มันก็พัฒนามาเรื่อยๆเนาะ เพราะกฎหมายมันเปลี่ยนทุกวันใช่ไหมคะ เมื่ออดีตที่ฉันมาเมืองนอกครั้งแรก ก้าวขามาเหยียบยุโรปนะครั้งแรกนะ ยื่นวันจันทร์รับวันพุธ ยื่นวันพุธรับวันศุกร์ เออ นะ จริงๆ อันนี้เรื่องจริง เออ แต่ว่าหลังๆ มากฎหมายมันเคร่งขึ้น อาจจะเป็นอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ครึ่งอะไรก็แล้วแต่ 1 เดือนอะไรก็ว่าไป แล้วแต่การพิจารณากฎหมายมันเปลี่ยนทุกวัน ไอ้สิ่งที่ว่า เขาไม่ได้สนใจหรอก แต่พวกเธอคุยไอ้ให้ FC ซุ่มเธออัน เป็นบ่าเป็นหนาเป็นหลัง มันแหงปึกอยู่พี่น้อง มันแหงปึกอยู่ อันซุ่มอันนั้นน่ะ อันคิดถึงจังเลย แอบยื่นคนเดียวจะไปเซอร์ไพรส์ การมาท่องเที่ยวอยู่ต้องมีหลักทรัพย์นะคะ การมาท่องเที่ยวมาเองมี Booking Hotel หรือว่าสถานที่ support โอเค แล้วเยี่ยมท่องเที่ยวกับเยี่ยมเยือนเอกสารต่างกันอย่างไรนะคะสิเล่าให้ฟังก่อน ถ้ามาเยี่ยมเยือน คือคุณจะต้องมีคน support ที่นี่โดยมากแล้วทางอำเภอหรือว่าทาง obština ทางอำเภอทาง ถ้าเป็นแถวนอร์เวย์ก็สิเอิ้นว่า kommune เนาะพี่น้องก็คือทางหลวงอ่ะแหละทางหลวงเขาจะมีแบบฟอร์มเอกสารให้เรากรอกอยู่แล้วใด ๆ ว่าเชิญมา แต่ถ้าเรามาท่องเที่ยวก็คือเราก็ต้องแนบไอ้ พวกไอ้ statement ใด ๆ เนาะไปมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรท่องเที่ยวที่ไหนบ้างอะไรอย่างนี้เขาก็ติ๊กขอเข้าเชงเก้นเป็น multiple หรือว่าซิงเกิลเนาะซิงเกิลก็คือเขาออกได้เทื่อเดียว ถ้าออกนอกเชงเก้นไปแล้วก็ไปเข้ามาบ่ได้ไหมแต่เป็น multiple เจ้ามีวีซ่าอีกแถบหนึ่งเจ้าสิไปขึ้นเหนือล่องใต้ใดๆเจ้าก็สามารถกลับมาได้อีก จนกว่าวีซ่าคุณจะครบกำหนดใช่ไหมคะ อันนี้เล่าให้ฟังเผื่อเป็นบทเรียน เดี๋ยวสิว่าฉันเฮ็ดคลิปบ่มีสาระอีก เออ ก็คือกรณีนี้นางก็ทำ support ก็คงมาเป็นท่องเที่ยวแหละหรือเปล่า อันนั้นช่างหัวมัน ช่างหัวมันใด ๆนะคะ แต่เธอผิดที่เธอไปตั๋ว FC ซุ่มเธอเองว่ามาเซอร์ไพรส์ สู้เห็น FC เจ้าของกินหญ้าติว้าย ไม่น่ารักอ่ะ ไม่น่ารักเนาะแล้วทีนี้พอกระแสมาแรงทุกคนเริ่มมองเห็นแล้ว คุณบอดเนี่ยเดีย คุณบอด A B C D E F G H I J K L M N O P เนี่ย ก็บอกว่ามันไม่แปลกหรอกค่ะ ที่ พีเนี่ยเขาจะออก support ให้แฟนเขาเพราะว่าเงินทุกอย่างทุกอย่างอยู่เขาเก็บให้ผัวน้องอาทิตย์นี่เขาเก็บทุกสิ่งทุกอย่างให้น้องอาทิตย์เขาก็อยากให้ผัวเขาตามไปด้วยฝาซีเนี่ยเขาต้องการฝาซีเขาตามไปทั่วตามไปด้วย เพราะว่าเขาเก็บเงินไม่แปลก ไม่แปลกค่ะไม่แปลกถ้ามึงพูดความจริงแต่แรกค่ะ ไม่แปลกเลยไม่แปลกใด ๆนะคะ โอเคโป๊ะที่หนึ่งรู้แล้ว จบไม่ใส่ใจค่ะ จบรู้แล้วว่ามาคือตามนั้นนะคะโป๊ะที่สอง บอส A B C D E F G U บอกว่าอ๋อเรายื่นเอกสารให้พีกับทีมนักร้องคนเดียวค่ะ คือ หมายถึงตัวเจ้าของนะนางกล่าวถึงตัวเจ้าของว่านางเป็นผู้ยื่นเอกสารเธอไม่ได้ยื่นด้วยจ้ะ เธอไม่ได้มีบริษัทและเธอก็ไม่ได้มีถิ่นที่อยู่ในยุโรปนะจ๊ะ คนยื่นหนุนบริษัท catering อยู่สวิตเซอร์แลนด์เป็นคนทำวีซ่าให้เธอจ้ะไว้ ฉันรู้ได้จั่งใด เอาบ่รู้ได้จั่งใด เขาเจ้าแชร์มามื้อที่เธออันติดต่อมานั่น คนยื่นอยู่ไส คนที่เป็นคนรับรอง คนที่การันตีนั่น เขาจะมีบริษัท เขาจะเป็นคนยื่น บ่แม่นเธอ เธออย่ามาเอาผลประโยชน์ เธอก็ต้องให้เครดิตผู้นั้นนำเด้ เออ เธอสิมาซุมมือ เข้าใจว่าเป็นคอนเน็กชันอยู่จ้า แต่เธอต้องให้เครดิตเพื่อนเธอด้วย เธอต้องให้เครดิตคนที่เขาการันตีด้วยนะ หนึ่ง ที่เขาเอาไป เขาได้ชื่อเสียง เขาได้ขาย เขาเรียกว่า เขาได้โชว์ชื่อร้านเขาใช่ไหม คนที่การันตีนู่นนั่นนี่ เขาอาจจะไม่อยากได้ก็ได้ แต่เธอก็ต้องบอกว่า อ๋อ เธอต้องบอกเปลี่ยนคำใหม่ เธอต้องบอกว่า ทางนู้นนะคะ ทางประเทศยุโรป เจ้าภาพทางฝั่งยุโรปเป็นคนยื่นวีซ่าให้ ยื่นให้เฉพาะศิลปิน บ่แม่นว่า ไอ้แซดนี่ค่ะ แซดทำเอกสารให้เฉพาะพอพอกับทีมงานค่ะ แซดไม่ได้ ก็แสดงว่าเธอเป็นคนการันตีเหรอ เธอเอาหลักประกันตรงไหนมาการันตี เธอไม่มีถิ่นที่อยู่ในนี้หรือเปล่า เธอมีบริษัทที่นี่เหรอ อันนี้ฉันไม่รู้นะ ฉันเล่าความ อันฉันบอกไป เธออาจจะมีก็ได้ เพราะว่าฉันบ่ได้สืบเธอเนาะ ฉันบ่ได้สืบ อันนี้แต่พูดถึงความเป็นจริง พูดถึงความเป็นจริง ฉันไม่รู้หรอกว่าเธออยู่ไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศ เธอมีที่นี่หรือเปล่า แต่ว่าคนการันตีมาน่ะคือ บริษัทอยู่สวิตเซอร์แลนด์ แต่เธอเอาความดีเข้าตัวเจ้าของ นี่คือประเด็นของฉัน เข้าใจยัง เธอสมควรให้เครดิตผู้เขาเจ้าการันตีเด้ คนที่ทำเอกสารให้มาท่อง มาทัวร์ยุโรปเนี่ย เออ คือคนที่นู่น เพราะคนที่นู่นเขาเป็นคนออกมาพูดเองแล้ว แต่เธอน่ะพูดเอาดีเข้าตัวว่าเธอเป็นคนการันตีเอกสารเด้อ ไว้ อยากเป็นซัมบอดี้ก็ไม่บอก ห่ามึงเอ้ย เอามาหาแสง ฉันก็หาแสง เธอก็หาแสง ดวงตะอาทิตย์ดวงเดียวกัน ทุกคนหาแสงนะจ๊ะ ทุกคนหาแสง เพราะฉะนั้นไม่ผิด ไม่ต้องมามานะจ๊ะ ถ้ามามาก็จะมากับ อุ้ยวันนี้มีมาม่า เอ้ยวันนี้มีมาม่าจริงๆด้วย ไม่ได้สปอนเซอร์นะ เออ ไม่แคร์มาม่านะจ๊ะ เพราะว่าลานจอดรถยังว่างมากเลย วัน มีฮอดป้ายพาร์กิ้งให้พร้อมเด้เฮือนข่อยนะ มีฮอดพาร์กิ้งนะจ๊ะ รถมาจอดเลยจ้ะ มีป้ายพาร์กิ้งนะคะ โอเคไหมคะ จะไปผัดกะเพรากินแล้วพี่น้องค่ะ แต่เว้าพื้นคน ตำพริกไว้แล้ว แต่พอได้กินข้าวเนาะจ้ะเนาะ โอเค บ๊ายบาย ไปละ สวัสดีค่ะ